ก่อนน้ำมันขึ้นก่อนมันขึ้นเกล็ดอ่ะ
ต้องระวังเพลี้ยไฟหน่อยใช่ไหมโอ้ต้องปัดเขย่าดอก
ครับ
โอ้ดู
ถ้าเราเขย่าไม่ทันอ่ะต้องฉีด ไอ้ต้องใช้เวลาขีดข้างในคำใช้สายลากเลยหรือใช้รถ
ฉีด
ใช้สายครับผม
ใช้สาย ถ้าเขย่าไม่ทันต้องฉีดยาช่วยมันเร็วๆฉีดยา ก่อนกันพวกแมลงพวกนี้ครับเพราะว่าเราเขย่าไม่ทันนะ
ครับ โอ้
เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ยมันเข้าหนอนเนี่ยมีหนอนเข้าเนี่ย
โอ้มีรังหนอนนะ
อย่างเงี้ย
นี่แหละครับปัญหาหนึ่งที่เราเจอคือว่ามีรังหนอนเพราะว่าช่วงที่ดอกทุเรียนเขาเติบโตเป็นดอกหัวกำไลเนี่ยดอกจะแน่นเลยแล้วก็ผีเสื้อก็แอบมาวางไข่อยู่ใน ช่อดอกเนี่ยนะครับสามารถจะกำจัดแล้วก็ป้องกันได้โดยการฉีดลาวอนอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้เหมือนกันนะครับก็คือไซมาอีสามารถจะฉีดได้ในช่วงระยะตั้งแต่ดอกหอมครับ
อันนี้ได้ไหมครับพี่แบงค์
ค่ำๆหรือว่าพรุ่งนี้ได้ไหม
หรือเป็นช่วงเช้า
ถ้ามันยังมีบานอยู่อ่ะนี่คำฉีดช่วงเช้านะฉีดช่วงเช้าฉีดได้
เพราะที่ฉีดตอนค่ำเดี๋ยวมันจะ
มันจะมี
ผสมใช่
ใช่มันจะผสมมันจะชื้น
ครับผสมยากใช่เดี๋ยวจะชื้นใช่ฉีดตอนช่วงเช้าแทน
ฉีดเช้าฉีดแต่เช้ามันจะมีรังหนอนเยอะฉีดไม่ทัน
เออเนาะ
บางทีเราเขย่าไม่ทันก็ใช้ยาช่วยมันหน่อย
ยังไม่บานเท่าไหร่ยังเหลืออยู่
ศัตรูอีกตัวหนึ่งนะครับในช่วงดอกบานที่เจอคือเพี้ยไฟนะครับเพี้ยไฟก็สามารถจะใช้สารหลายๆกลุ่มไปกำจัดได้นะครับอย่างใช้ อะบามาหรือ ใช้ไพริโกนะครับไพริพักติเฟนอีกตัวหนึ่งที่สามารถจะใช้ควบคู่ไปกันได้นะครับไทมีท็อกแซมในกลุ่ม C
อู้บานเยอะอยู่นะเนี่ย
เยอะไหม
บานเยอะครับ
เยอะเลยใช่ไหม
มันจะนี่แล้วเนี่ย
ครึ่งสวนนะ
หางแย่ไม่จะเยอะแล้ว
ครับ นี่ดูไอ้ต้นไม่ทำสารแสนดูซะก่อน
นะครับ
อ๋อดูต้นนั้นอยู่ใช่ไหม ดูนี่
เนี่ยมันมีหนอนเยอะเนี่ย
ไหนหนอนเยอะไหม
เนี่ยอย่างเงี้ย
โอ้เหรอ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
หนอนเยอะใช่ไหม
เนี่ยมีรอยหนอนนะ
โอ้โห หลังหนอน
มีรังหนอนนั่นแหละ
ไอ้ต้นที่ไม่ทำเนี่ยแถมผมก็ใส่พวกห้าผมทำใบอย่างเดียวอะ
<laughs>
เนี่ยแสนดูเลยทำใบอย่างเดียวดูดอกมันเนี่ย แต่ก็ทำใบต่อก็เหมือนที่สวนเราที่ไอ้บางต้นผมก็ทำใบนะ
ไอ้มันเป็นก้านทูบอ่ะ ไม่ได้ทำสารแสดงว่า ไม่ได้ฉีดยาเพี้ยจักจั่นแน่เลยเนี่ย เนี่ยมันไม่รัดใบเลยใบมันร่วงหมดอย่างนั้นเห็นแล้วนะอาน่ะเห็นป่ะ
ที่ช่วงนี้เราไม่
เห็นป่ะ
โอ้ครับ
เพี้ยจักจั่นนั่นเลยน่ะ
โอ้พี่จักจันเลยเนี่ยเหรอ
อาทำใบมันไม่เหลือแล้วน่ะ
เออ
<laughs> จะร่วง
สำหรับเพี้ยจักจั่นนะครับเป็นศัตรูที่คอยทำลายใบอ่อนของทุเรียนนะครับกลุ่มที่แนะนำให้ใช้นะครับก็จะเป็นไทมีท็อกแซมหรืออีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้ดีก็คือไซทิลนะครับแลมด้าไซฮาโลทินก็จัดการกับเพี้ยจักจั่นได้เป็นอย่างดีครับ
ดูเดี๋ยว เนี่ยรอยเพี้ยจักจั่นหมดแล้วน่ะ
นั่นเหรอ
น่ะดูใบ
ผม
มันห่อๆนั่นน่ะ
ครับ
นั่นน่ะเป็นหมดเลยน่ะ
ครับ หมดพี่จักรจันทร์เลยใช่ไหม
ครับ
โหเดี๋ยวจัดการแล้วนะ
ใบห่อใบนู่นนะ
อืม
มันจะเป็นการถูกหมด
ครับ อืม เดี๋ยวต้องจัด
เนี่ยด้วย
เออ
แห้งเลย
แห้งฮะ
พอโดนดูดกินน้ำเลี้ยงใบหลุดแล้วก็จะแห้งไปเลย
ใช่
เออ เออ
<laughs> พอ มันรัดใบมาแล้วใบมันพอใบมันร่วงอันนี้มันจะแห้งตายไปเลย
อืม
เนี่ย ตัวนั้นห่อเยอะเลย
อะไร
มันร่วงหมดแล้ว
เดี๋ยวต้องฉีดยากัน
อันนี้ก็ไม่ได้ทำเนาะ
จริงไม่ได้ทำ
ไม่ทำ
ดอกมันสวยดีอ่ะ
งูนี่พอไม่ทำนี่แตกต่างจากที่สวนเราเลยพี่เหนือที่สวนมันสั้นๆนะ
ช่วงหลังมาที่มันออกมามันก็ยาวอยู่นะที่สวนก็กำลังบาน
ติดลูกยัง อืม
น่าจะรุ่นเดียวกันที่สวนแหละรุ่นนี้
ครับ
แต่นี่มันดอกมันก้านมันยาวดีสีก็สวยด้วย
เออทำใบมาใบหายไปแล้ว
รุ่นดังมือตอนเชียงอย่างรุ่นเล็กๆก็ไม่เหลือ
นี่
ยำ
เออ
รุ่นเล็ก
เอาไงดีแสนนึงเงี้ยหรือว่า
โอ้ยรุ่นทิ้งเหอะรุ่นนั้นน่ะ
รูดเหรอ
เนี่ยรุ่นเนี้ยจะไว้ทำไมนี่มันมีรุ่นนี้ก็เยอะแล้วนี่ นี่ เยอะแล้วนี่
อ๋อนั่นทิ้งเลยใช่ไหม
อย่างเงี้ยรุ่นเนี้ยโอ้ไม่ต้องไว้แล้ว
ไม่ทันกัน
เมันไม่ทันแล้ว <laughs> เนี่ยบานนี่จะบานแล้วนี่อันนู้นยังเพิ่งจะ <laughs> รุ่นหลังมาผมก็สอยทิ้งหมดเลยต้นข้างล่างนั่นมันขึ้นลูกนี่แล้วก็เลยตัดที่เป็นดอกทิ้งหมดเลยกำลังจะบานด้วย
ครับ อืม
ตัดทิ้งไม่เอาแล้ว